สวัสดีครับกับผมต้อมกาวคริปโตแล้วผมกลับมานะครับผมแล้วก็หลังจากที่ว่ามัน all time high แบบรัวๆกันเลยนะฮะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมใครที่เห็นอีกช่องหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่ ติดตามกันอยู่นะครับผมอ้าวละมาโอเค วันนี้เรามาวิเคราะห์บิตคอยน์กันนะครับผมแล้วก็มีแถม เหรียญที่บางตัวที่ผมเนี่ยเก็บไว้ด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะ ได้เพิ่มเติมหรืออะไรนะครับผมก็ไปคุยได้ในไลน์กลุ่มนะครับผมเปิดไว้เป็น Line Official ไม่ใช่ดิเป็น Line Open Chat นั่นเองนะครับผมอ่ะก็คุยกันหลายเรื่องแล้วนะผมแล้วก็เรื่องนี้วันนี้ผมก็ได้แปะไว้ในช่อง ใน Open Chat เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยไม่ได้อธิบายอะไรเยอะแยะนะครับผมแต่เอาเป็นว่าวันนี้ มาดูกันนะหลังจากที่ มันทำ all time high แบบรัวๆกันนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าถ้าเป็น Bitcoin ธรรมดาแล้วนะครับผมก็จะมีในรูปร่างลักษณะขอดู time frame 1 วันกันก่อนนะครับผม time frame 1 วันเนี่ยถ้าติต่างตรงนี้นะผม9สูงสุดเนี่ยถ้าจิ้มไปแล้วนะครับผมมันไม่ได้ถึงเจ้าตัวแบบ 100,000 นะผมแต่ผมมองว่ามันแตะ 100,000 แล้ว เพราะอะไรเพราะว่าคนเราเนี่ยจะแห่กันแบบขายก่อนนะผมขายก่อนราคาที่มันจะถึงที่ตั้งใจไว้นะผมก็คือ 99,661 ดอลลาร์ต่อบิตคอยน์นั่นเองนะผมที่เป็น all time high ณเวลานี้นะผมแล้วก็มีเขาเรียกว่า volume ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมในหลาย ๆ วันนี้หลังจากที่ทรัมป์เนี่ยชนะการเลือกตั้งใช่ป่ะมันก็พุ่งพุ่งพุ่งไปใช่ไหมอ่ะเรามาดูทางเทคนิคกันนะครับผมก็คือว่าทีเนี้ยผมมองไว้ว่ามันจะขึ้น140,000แล้วก็ถึง 200,000นี่นะผม 200,000 300,000อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็เต็มที่ผมมองว่ามันน่าจะ 300,000แหละแต่ว่าทีนี้นะผมอันนี้ยังเพิ่งเริ่มต้นถูกไหมเพิ่งเริ่มต้นถามว่าคนได้กำไร พยายามที่จะออกไหมก็ต้องพยายามที่จะออกก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นกำไรทิปถูกไหมนี่ เราก็ตั้งไว้ตรงนี้เลยนะผมซึ่งโซนที่มันจะลงมาถึงเนี่ย จะย่อเลยนะผมถ้ามันจะย่อณรูปนี้เนี่ยมันต้องลงไปถึงประมาณสัก 74 ใช่ไหม80ถึง74นะครับผม แล้วอ้างอิงจาก CME Gap ด้วย เปิดตัวนี้มาเราจะเห็น CME Gap นั่นเองนะครับผมซึ่งการเปิด gap ตรงนี้นะครับผมก็เป็นทำให้ราคาเนี่ยมันดีดขึ้นมาใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ไอ้การดีดขึ้นมาของการขึ้นมาตรงนี้นะผมมันจะมีออเดอร์ค้าง สิ่งที่ เขาสนใจณเวลานี้เลยนะผมคือออเดอร์ค้าง ทำไมถึงมาค้างตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าเวลาปิดตลาดใช่ไหมคือมันไม่ได้แบบราคาปัจจุบันใช่ไหมวันเสาร์อาทิตย์เสร็จปุ๊บพอวันจันทร์ปุ๊บเขาขายกันที่ราคานี้แล้วแล้วเสาร์อาทิตย์อะไม่มีใช่ไหม ก็คือบางตลาดนะผมมันปิดเสาร์อาทิตย์ด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยออเดอร์ตรงเนี้ยมันก็เลยค้างอยู่แล้วการที่มันขึ้นพุ่งไปเสร็จแล้วทีเนี้ยพอมันไม่มีแรงใช่ไหมมันก็จะมีแต่คนขายพอมีคนขายเนี่ยขายราคานี้ราคานี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมจนกระทั่งมันลากลงมาแล้วไม่มีออเดอร์ที่เขาเรียกว่า มัน รองรับไว้แถวๆนี้นะผมมันก็จะมีการรูดลงมาจนถึงประมาณช่วง 80,000 ถึงช่วง 77,000 นะก็ตรงกับ ที่เราเนี่ยวัดฟิโบกันนั่นเองนะผมจากล่างขึ้นบนประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ย ก็จะเป็นโซนเดียวกันกับที่ผมพูดไว้นะผมก็คือถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นต่อเนี่ยมันจะต้องลงมา gap นี้ปิด gap เรียบร้อยปุ๊บขึ้นพุ่งขึ้นต่อ อารมณ์ประมาณนี้ใครที่ยังไม่มีของเนี่ยอาจจะมารอตรงแถวๆนี้ก่อนก็ได้นะครับผมแต่ว่าถามว่า ไม่มีของเนี่ย ไปอยู่ไหนมาวะ ถามว่าทันไหม ไปอยู่ไหนมา เนี่ยเราคุยกันบิตคอยน์ตั้งแต่ช่วงประมาณเนี้ยช่วงประมาณเนี้ยช่วงประมาณเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก่อนหน้านี้คนที่อยู่กับผมมาตั้งนานแล้วเนี่ย เราทนกันช่วงนี้กันมานานแล้วถูกป่ะแล้ว ถามว่าแม่งขึ้นไหมแม่งขึ้นมาเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ทำไมไม่เก็บกันอ่ะ หลายเดือนเลยนะเนี่ย เราให้ดูทุก1เดือนเลยอ่ะ เราดู time frame 1เดือนเลยนะ เนี่ย เรามีเวลาก่อนที่เราจะ all time high เนี่ยกี่เดือนกันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 เดือนก่อนที่แม่งจะพุ่งไป ใช่ไหมคือ ช่วงประมาณ 30,000 เนี่ย พอมันมาแตะเนี่ยแตะเส้นนี้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือสัญญาณซื้อ เดือนต่อไปซื้อแพงหน่อยก็ได้ 38,000 เนี่ย มันลงมาไหมอ่ะมันไม่ลงมาแล้วมันพุ่งขึ้นต่อแล้วอ่ะ มันก็ ผมก็คุยกันไปตั้งนานแล้ว ใช่ไหม โอเคก็ใครที่ไม่ทันก็นั่นแหละครับผมก็รอเก็บตรงนี้ละกันเนาะ ค่อยว่ากันไปอ่ะโอเคลูกรักผมนะครับผมเนี่ยจะบอกว่า มันเพิ่งขึ้น แล้วถามว่าผมเก็บตรงไหนเหรอก็ผมก็พูดมาตลอดว่าผมเก็บตรงนี้บ้าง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  เก็บทุกเดือน เขาเรียกว่า DCA กันไหม DCA เสร็จปุ๊บน้ำพอมพุ่งขึ้นใช่ป่ะ ไม่ทันไรเลยนะ พอเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะเก็บเพิ่ม เนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวแม่งจะลงมาเพราะว่า Bitcoin ถล่ม น่าจะประมาณ 5.5 อารมณ์ประมาณนี้ อันนี้เดา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนี่ทางเทคนิคเลยเนี่ย ขึ้นมาลงมาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ 5.3 5.8 เนี่ยโซนเนี้ย กำลังดีนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเนี้ยเนาะอ่ะโอเค ดูโซกันบ้างโซเนี่ยก็ขึ้นสุดลงสุดเนาะก็อาจจะมีการแตะที่ 180 อีกรอบก็ได้ แต่ว่าผมมองว่า โซนนี้น่าจะเป็นโซนที่แข็งแกร่งใช่ไหมโซนเนี้ย เห็นไหม220 กว่าๆเนี่ยถึง 210 กว่าๆเนี่ย โซนเนี้ยน่าสนใจนะครับผมก็ว่าเอาเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยพอมันลงมาแตะตรงนี้ปุ๊บเด้งเลย นะ ก็ นั่นแหละครับผมถามว่าอีก2เท่าจะได้ไหมผมมองว่าเดี๋ยว potential ของมันเนี่ย หมด bull run รอบนี้เนี่ยมันจะตีตื้นกับETH อันเนี้ยผมมองไว้ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะ ส่วนตัวอื่นนะผมก็แล้วตามอัธยาศัยเลยนะครับผมมันเขียวทั้งกระดานแหละเนาะถ้าเกิดว่ามันเป็น bull run ใช่ไหมโอเคก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมคลิปนี้ก็สั้นๆนิดนึงนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมคือทำให้อีกช่องหนึ่งแล้ว เวลาหมดอ่ะ ใช่ไหมก็ประมาณนั้นนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมก็คุยกันในไลน์กลุ่มได้ Open Chat ได้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ